ปกติเนี่ยแอดมินน่ะจะไม่ค่อยถนัดพูดเกี่ยวกับเรื่องของบุรุษอาชาไนย แต่ว่าเทปนี้ขอยกเว้นไว้หน่อยเถอะ เพราะว่าได้ไปเจอข้อมูลใหม่ของเหนียนเกินเหยา ซึ่งเหนียนเกินเหยาเนี่ยถือว่าเป็นขุนศึกคู่บัลลังก์ของฮ่องเต้ยงเจิ้น แต่ถ้าเกิดมองต่างมุมแล้วก็เขาก็เปรียบเสมือน the weakest link หอกข้างแคร่ที่ต้องโดนกำจัด เอ๊ะ ทำไมคนคนหนึ่งถึงได้มีหลายมุมคะแอดมิน เรามาดูกันดีกว่าว่า ตอนที่ฮ่องเต้ยงเจิ้นเห็นเหนียนเกินเหยาเป็นขุนศึกคู่บัลลังก์พระองค์ปฏิบัติยังไงกับเขาบ้าง แล้วตอนที่พระองค์เห็นเหนียนเกินเหยาเป็น the weakest link กำจัดจุดอ่อน พระองค์ปฏิบัติยังไงกับเขา เรามาดูกัน ปี 1724 เหนียนเกินเหยาได้นำชัยชนะในการปราบกบฏที่ชิงไห่ พร้อมกับนำตัวหัวหน้ากบฏมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ครานั้นฮ่องเต้ยงเจิ้นได้ออกคำสั่งให้เชื้อพระวงศ์ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ รวมทั้งผู้ว่าแต่ละมณฑลเดินทางไกลมานับร้อยลี้ เพื่อมาต้อนรับเหนียนเกินเหยาที่หน้าประตูเมืองอย่างกับวีรบุรุษ ครั้งนั้นฮ่องเต้ยงเจิ้นได้พระราชทานสิ่งของมากมายที่มีค่า แต่แอดมินจะเอา3สิ่งเด่นๆมาพูดก่อนดีกว่า สิ่งแรกก็คือ พู่ใช้ประดับหมวกประกาศเกียรติ ซึ่งพู่อันเนี้ยเป็นขนหางนกยูงที่หายากและมีตาสีน้ำเงินถึง2ดวง ปกติแล้วเนี่ยพู่ที่ประดับหัวขุนนางเนี่ยอย่างในรูปเนี่ยจะมีหลายชนิด แต่ว่าชนิดที่เป็น หางนกยูงเนี่ยถือว่ามีเกียรติมาก และใครก็ตามที่มีพู่หางนกยูงที่มีดวงตา3ดวงถือว่ามีเกียรติสูงสุด พระองค์พระราชทานพู่หางนกยูงมีตา2ดวงให้กับเหนียนเกินเหยา ก็ถือพระองค์ให้เกียรติเหนียนเกินเหยามาก สิ่งที่พระราชทานเด่นๆอันที่2ก็คือ เสื้อคลุมปักลายมังกร4ตัว คือปกติแล้วเนี่ยเสื้อคลุมของขุนนางและเชื้อพระวงศ์จะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน เสื้อคลุมของกลุ่มเชื้อพระวงศ์เนี่ยจะปักมังกร5หรือว่า4ตัว ส่วนเสื้อของขุนนางเนี่ยจะใช้ลายปักเป็นนกกระเรียนบ้าง นกยูง ไก่ฟ้า หรือว่าเสือดำ แต่ครั้งนี้พระองค์ให้เสื้อคลุมลายปักมังกร4ตัวแก่เหนียนเกินเหยา ก็นับว่าเทียบเท่ากับเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง และข้อสุดท้ายก็คือทรงพระราชทานเข็มขัด ขริบเหลือง เงินทอง และของอีกมากมาย ยังไม่จบ พระองค์ยังเขียนพระราชโองการ และก็ประกาศเลยว่าสิ่งที่เหนียนเกินเหยาทำนั้นเป็นสิ่งที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินมาก พระองค์ถือว่าเหนียนเกินเหยาเป็นผู้มีพระคุณ แล้วก็ไม่รู้พระองค์ต้องตอบแทนเหนียนเกินเหยาอย่างไร กับสิ่งที่เหนียนเกินเหยาทุ่มเทให้กับประเทศชาติทั้งหมด โอ้ยแอดมินฟังแล้วนะคะ ก็รู้สึกตื้นตันใจเหลือเกิน ฮ่องเต้กับเหนียนเกินเหยารักกันเหมือนพี่น้อง แล้วก็เทิดทูนเหนียนเกินเหยามากกว่าใคร แต่เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆแค่ผ่านไปไม่ถึงปี เหนียนเกินเหยา ผู้เป็นวีรบุรุษก็เปลี่ยนกลายมาเป็นทรราชที่ต้องโดนกำจัด จริงๆแล้วมีทฤษฎีอยู่3ทฤษฎีว่าทำไมเหนียนเกินเหยาถึงได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า ทฤษฎีแรกก็คือ เหนียนเกินเหยาคิดการกบฏจะโค่นล้มฮ่องเต้และตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทน ทฤษฎีที่2เหนียนเกินเหยารับสินบนวางอำนาจบาดใหญ่รังแกทั้งราชการผู้น้อยแล้วก็รังแกชาวบ้าน ทฤษฎีที่3เหนียนเกินเหยาเริ่มสร้างขั้วอำนาจใหม่ไปอยู่ดีๆไปร่วมมือกับพวกองค์ชายต่างๆที่ฮ่องเต้ไม่เคยชอบ แล้วข้อใดล่ะคะที่เป็นข้อจริง แอดมินก็คิดว่าทั้ง3ข้อนี่แหละค่ะบางครั้งก็อาจจะไม่เป็นจริงแต่ก็มีบางส่วนที่มีความจริงบ้าง ซึ่งก็ต้องขอเท้าความมาก่อนว่า ต้นราชการของฮ่องเต้ยงเจิ้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยราบรื่นเลย ปี 1722 ฮ่องเต้คังซีเนี่ยสวรรคต องค์ชายสี่หยงเจิ้นก็ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้พระองค์ใหม่ ตอนที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์พบเลยว่าตัวพระองค์เนี่ยช่างโดดเดี่ยวเลี่ยนนักเพราะว่ารอบตัวพระองค์เนี่ยขุนนางเกินครึ่งล้วนเป็นคนของเหล่าองค์ชายที่ต้องจะแย่งราชบัลลังก์ ส่วนขุนนางที่มีอยู่ก็ไม่มีคนที่พระองค์จะใช้ได้ คนที่พระองค์สนิทด้วยอยู่ตอนนั้นมี2คนก็คือหลงเคอตัวผู้เป็นลุงกับเหนียนเกินเหยาผู้มีศักดิ์เป็นพี่เขยเนื่องจากว่าเหนียนเกินเหยาเนี่ยเป็นพี่ชายของเหนียนเฟยพระสนมที่ฮ่องเต้ยงเจิ้นโปรดปรานมาก แล้วปีแรกการทำงานของฮ่องเต้เนี่ยก็ขรุขระยากลำบากและอยู่ดีก็เกิดกบฏชิงไห่ขึ้นมาอีกตอนที่ยงเจิ้นทราบว่าเกิดกบฏชิงไห่พระองค์พิโรธมากเพราะถ้าเกิดกบฏทำการสำเร็จเนี่ยก็หมายความว่าแผ่นดินของต้าชิงก็จะลดน้อยลงอีกเป็นที่ขายหน้าและผิดต่อเหล่าบรรพชน และถ้าเกิดจัดการเรื่องนี้ได้ไม่ดีแล้วก็พระองค์อาจจะถูกถอดถอนจากการที่เป็นฮ่องเต้ที่ไม่ได้เรื่องดังนั้นยังไงเรื่องนี้ก็ต้องปราบกบฏให้สำเร็จแต่อย่างที่บอกคนที่พระองค์สนิทด้วยก็คือหลงเคอตัวผู้เป็นลุงกับเหนียนเกินเหยา พระองค์ก็เลยรับสั่งให้เหนียนเกินเหยาเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ว่ามณฑลเสฉวนไปปราบกบฏ แล้วก็ทรงรับสั่งไปเลยว่าเหนียนเกินเหยา ข้าให้เจ้าทั้งม้าและกองทัพนั่นก็แปลว่าข้าไว้ใจเจ้าที่สุด จงปกป้องประเทศนี้ให้ได้จงปกป้องแผ่นดินนี้ให้ได้ ขอให้เจ้าตัดสินใจอย่างเฉียบขาด อย่าได้แสดงความเมตตาออกมาทำยังไงก็ได้ให้ศึกนี้เจ้าคือผู้ชนะ และคือผู้มีพระคุณของข้าถ้างานนี้สำเร็จ นี่เป็นพระบรมราชโองการที่พระเจ้ายงเจิ้นมอบให้เหนียนเกินเหยา นอกจากพระองค์เนี่ยจะโปรดและเชื่อใจเหนียนเกินเหยาแล้ว พระองค์ยังโปรดน้องสาวของเหนียนเกินเหยาก็คือเหนียนเฟยและต่อมาเหนียนกุ้ยเฟยอย่างมาก ใครที่อยากจะรู้ว่าเรื่องของเหนียนกุ้ยเฟยเป็นยังไง เทปที่แล้วของแอดมินเพิ่งพูดไปไปตามดูได้เลย เหนียนเกินเหยาเนี่ยก็ไม่ทำให้พระองค์ผิดหวัง ตอนที่เหนียนเกินเหยาได้รับตำแหน่งใหม่ๆ ทหาร 200,000 คนในมือเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังเหนียนเกินเหยาเท่าไหร่หรอก เพราะว่ากว่าครึ่งเนี่ยก็เป็นของคนขององค์ชายต่างองค์ต่างๆ เหนียนเกินเหยาใช้ต้องกดทหารลงโทษคนที่ทำผิดอย่างรุนแรง จนสร้างบารมีในกองทัพ จนเหล่าทหารเนี่ยเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเหนียนเกินเหยานั้นเป็นนายที่เชื่อถือได้ โดยเฉพาะคำสั่งของแม่ทัพเหนียนเกินเหยาถือว่าเป็นประกาศสิทธิ์ในกองทัพ มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเนี่ยเหนียนเกินเหยาได้ออกไปตรวจดูทหาร แล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่หิมะตกหนักอย่างมาก อุณหภูมิเนี่ยติดลบเป็น 10 องศา ตามกฎแล้วเนี่ยเหล่าข้าราชการและเหล่าทหารเนี่ยจะต้องเอามือประคองเกี้ยว แล้วก็ประคองเกี้ยวเนี้ยเดินตรวจทหารไปด้วย แต่เนื่องจากเหนียนเกินเหยาเห็นว่าวันนี้อุณหภูมิมันติดลบไปเกิน 10 องศา ก็มีความปราณี เลยบอกทหารด้วยสั้นๆว่าเก็บมือเจ้าสา เหล่าทหารนึกว่าคำว่าเก็บมือเจ้าซะหมายถึงเหนียนเกินเหยาต้องการให้ตัดมือของแต่ละคน เหล่าทหารก็ไม่รอช้าคว้าดาบขึ้นมา แล้วก็ตัดมือตัวเองทันที ก่อนที่เหนียนเกินเหยาจะห้ามทัน ถึงแม้บางครั้งเนี่ยการกระทำของเหนียนเกินเหยาอาจจะรุนแรงไปบ้าง จนขุนนางส่งฎีกามาร้องเรียนกับฮ่องเต้ยงเจิ้น แต่ฮ่องเต้ยงเจิ้นตอนนั้นไม่สนอะไรเลย พระองค์ทรงหนุนเหนียนเกินเหยาอย่างเต็ม steam จนครั้งนั้นเหนียนเกินเหยาก็ปราบกบฏสำเร็จ แล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นฮ่องเต้ยงเจิ้นจัดการต้อนรับเหนียนเกินเหยาอย่างกับรัฐบุรุษ พร้อมให้สิ่งของพระราชทานมากมาย ดังนั้นที่กล่าวมาตอนต้น พระองค์มอบอำนาจให้เหนียนเกินเหยามากไปซะหมดทุกคน ให้เหนียนเกินเหยาสามารถแต่งตั้งขุนนางได้ตามอำเภอใจ และก็เพราะเหตุนี้แหละพระองค์ spoil เหนียนเกินเหยามากเกินไป ความหายนะก็เลยเริ่มบังเกิด พระองค์เริ่มได้รับฎีการ้องเรียนการคอร์รัปชันของเหนียนเกินเหยามากมาย บางฉบับก็เขียนว่า ในกองทัพเหนียนเกินเหยาสั่งให้ทหารมากกว่า 1,000 คน คอยขนส่งผลไม้จากเสฉวนมาทุกวัน ทุกวันเนี่ยต้องมีเกวียนนับร้อยเกวียนขนผักกาดขาวมาเป็นตันๆ เพราะตัวเหนียนเกินเหยาเนี่ยชอบกินผักกาดขาวแต่ต้องกินตรงที่เป็นแกนเท่านั้น ดังนั้น ทหารนับพันเลยต้องมาทำงานลำเลียงเสบียง แอดมินก็มีรูปมาให้ด้วยว่า กินแค่ตัวแกนของผักกาดขาวเป็นยังไง และบางฉบับก็ได้บรรยายว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละวันเหนียนเกินเหยาใช้มากถึง 20,000 ตำลึง แถมยังมีฎีกาของข้าราชการคนหนึ่งที่เคยทำงานใต้เหนียนเกินเหยา ได้อธิบายอย่างละเอียดว่า ถ้าใครต้องการตำแหน่งไหน แล้วมอบเงินก้อนใหญ่ให้เหนียนเกินเหยา ตำแหน่งนั้นเขาก็จะรับได้ทันที เงินที่เหนียนเกินเหยาได้มาไม่ถึงปีเนี่ยมีมากถึง 400,000 ตำลึง เทียบเท่ากับพันกว่าล้านบาทไทยเลยเชียวล่ะ ซึ่งเงินสดอันเนี้ยก็เป็นแค่สิ่งจิ๊บจิ๊บเพราะเหนียนเกินเหยายังมีสมบัติล้ำค่ามากมาย บางครั้งต้องใช้รถถึง 2,000 คันต่อการขน และยังไม่นับที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่มากเป็นภูเขาเลากาในเมืองหลวงและต่างจังหวัด โอ้ยหยงเจิ้นพอได้เห็นฎีกาเหล่านี้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะสิ่งที่หยงเจิ้นเกลียดที่สุดก็คือการคอร์รัปชัน และข้อ2ที่เกลียดมากก็คือการที่ขุนนางสร้างขั้วอำนาจใหม่ขึ้นมาต่อต้านพระองค์ พระองค์เลยรับสั่งให้คนเนี่ยไปสืบทราบความจริงมาว่าเป็นอย่างไรบ้าง พอยิ่งส่งคนไปสืบ ความจริงก็ยิ่งเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆ พระองค์ก็ผิดหวังเป็นที่สุด เพราะคนที่พระองค์ไว้ใจที่สุดได้เปลี่ยนตัวเองเป็นนักคอร์รัปชันมือฉมัง แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยคนของเหนียนเกินเหยาเริ่มมีอำนาจอยู่ และพระองค์ก็เป็นองค์เดียวที่เป็นคนให้อำนาจกับเหนียนเกินเหยา ถ้าพระองค์ไปลงโทษเหนียนเกินเหยาเนี่ยก็อาจจะโดนคนตราหน้าได้ว่าอยู่ดีๆแค่ไม่ถึงปีก็ไปลงโทษรัฐบุรุษได้อย่างไร แล้วอีกอย่างการที่ไปลงโทษก็หมายความว่าพระองค์ผู้เป็นนายเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มี vision เลือกคนผิด ดังนั้นระยะแรกพระองค์เลยอดทนต่อการกระทำของเหนียนเกินเหยาไปก่อน ในระหว่างที่พระองค์อดทนการกระทำของเหนียนเกินเหยา พระองค์ก็เรียกเหนียนเกินเหยามาที่เมืองหลวง เพื่อที่จะคุยและปรับความเข้าใจ แล้วก็อาจจะมีการติเตียนเล็กๆน้อยๆ ระหว่างที่เหนียนเกินเหยาเนี่ยมาเข้าเฝ้าที่ปักกิ่ง ก็กำเริบเสิบสานอีกแล้วค่ะ เหนียนเกินเหยาใช้องครักษ์ที่ฮ่องเต้ประทานเนี่ยไม่ต่างกับคนใช้ชั้นเลว แล้วเวลาไปไหนขุนนางและเชื้อพระวงศ์ต้องหมอบกราบ ซึ่งการกระทำแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขุนนางต่างๆเริ่มเข้าชื่อร้องเรียนเหนียนเกินเหยามากขึ้นมากขึ้น แม้แต่ตอนที่เหนียนเกินเหยาเข้าเฝ้าฮ่องเต้เนี่ยก็กล้านั่งไขว่ห้างต่อหน้าพระพักตร์ซึ่งการนั่งไขว่ห้างเนี่ยถือว่าเป็นเสียงการเสียมารยาทอย่างแรง แต่เหนียนเกินเหยาก็ไม่สนนั่งไขว่หน้าต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ก็เลยต้องอดทน แล้วก็เริ่มสุมไฟแค้น แล้วก็รอวันที่จะได้กำจัดขุนนางทรราชคนนี้ ยงเจิ้นปีที่3ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าสู่เข้าที่เข้าทาง ขุนนางต่างๆเริ่มนับถือพระองค์อย่างจริงใจ และเหล่าบรรดาองค์ชายที่คิดช่วงชิงบัลลังก์ของพระองค์ก็โดนกำจัดไปหมดแล้ว ตอนนี้แผ่นดินเริ่มนิ่ง คำครหาไม่น่ากลัว ถึงเวลาแล้วที่จะกำจัดเหนียนเกิงเหยา พระองค์เริ่มส่งซิกลับๆให้กับเหล่าข้าราชการ ให้ถวายฎีกาถึงความผิดของเหนียนเกินเหยา ข้าราชการต่างๆก็ถวายฎีกามาจนท่วมหัวท่วมหู พระองค์ค่อยๆลดอำนาจเหนียนเกินเหยาทีละนิดทีละนิดจนสามารถปลดเหนียนเกินเหยาสำเร็จ ตอนแรกพระองค์เนี่ยก็ค่อยๆถอนกำลังของเหนียนเกินเหยา จากเป็นแม่ทัพก็เป็นนายพล จากเป็นนายพลก็เป็นผู้พัน จากเป็นนายผู้พันก็เริ่มเป็นนายผู้ร้อย และจากนายผู้ร้อยก็เป็นแค่ยามธรรมดา และในที่สุดพระองค์ก็จับเหนียนเกินเหยาไปขังคุก แล้วก็ให้ฆ่าตัวตายในนั้น จบตำนานขุนศึกคู่บัลลังก์